There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชา ตามล่าบราวซึคุยมิกับโคนี่นักพนันชิปนะครับผมในกาชาพิกอัพธาตุมืดนะ ก็จะมาเปิดใน ID โคลโบสลามครบเซตครับ ที่จริงคือผมก็บอกไว้แล้วนะว่าผมจะเอาตัวเนี้ย ID นี้เนี่ยไว้สุ่มโคลโบแต่ว่า ผมมองว่าผมควรจะสุ่มตู้พิกอัพธาตุมืดดีกว่า เพราะว่ามันมีตัวดีๆในการปั้นเป็น hyper max ก็คือโยมิกับโคนี่ตุสล็อตครับ ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ผมอาจจะปั้น max ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโคนี่ตุสล็อตเนี่ยผมจับปั้น max แน่นอนครับ แต่ว่าโยมิเนี่ยอาจจะลังเลนิดหน่อยนะ แต่ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนั้นผมจะต้องได้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับผม ก็มีประมาณ 21 ตัวแล้วนะสำหรับ ID นี้ คือถ้าเกิดว่าผมได้โคนี่ตุสล็อตอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพราะว่าผมจะเอามา combo ตัดแร่นะครับโยมิก็ได้แต่ว่าโยมิมันเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ ใช้แค่เลเวล140 ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาก็ดีนะ จะได้มีตัว buff อมตะเร็วๆ แล้วก็มันจะเป็นตัวอมตะที่ดีมากๆครับระดับตำนานยังไม่ได้เอาออกนะ แต่ก็มีบางทีมที่เอาออกแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม โยมิเนี่ยก็ยังอยู่นะ แต่ก็มีคนเอามา คือตอนนี้มันมี combo ความสามารถ ตัวหนึ่งเนี่ยกำลังมาแรงครับเขากำลังทดลองอยู่รู้สึกว่ามันจะโดน nerf แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่เขาก็เลยเอาแบบ ตัวหนืดนะครับผมมาใช้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า combo ตัดแร่มันใช้ได้ดีมากกว่าตัวหนืดหรือว่ามันแบบว่าตัวหนืดเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลแล้วก็จะมี combo ตัดแร่มาใช้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ดูๆไปก่อนเนาะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวโยมิก็น่าจะเข้ามาทีมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอากลับมา ใช้เหมือนเดิมแหละในระดับลีกตำนานนะครับก็ยังมีคนใช้อยู่นะ ใช้ส่วนมากด้วยนะครับผม ก็ สำหรับไอดีนี้ถ้าเกิดว่าได้ก็เป็นบุญแล้วนะครับผมมีอยู่100ใบสุ่มได้ประมาณ20 รอบนะครับ น่าจะ 20 รอบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค ก่อนอื่นผมขอล้างดวงก่อนนะ เราจะต้องล้างดวงเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อจะได้มีตัว ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในตู้กาชานะครับอ่ะใช้2ใบไปเลยเพราะว่าผมมีเหลือนะครับ <laughs> บ้าเรือดำน้ำอันนี้ก็เพิ่งเคยสุ่มนะเนี่ยนะครับผม โอเค ก็พิกอัพท่าแสงผมได้คลัชอูคูเลเล่มาแล้วใน15ตั๋ว ผมไม่รู้ว่า พิกอัพธาตุมืดเนี่ยผมจะได้หรือเปล่านะครับ ผมจะสุ่มหมดเลยนะ ผมจะไม่เหลือไว้นะ ผมเหลือไว้แค่ เลเวลจำนานเลเวลที่30แล้วกันตั๋วกาชานะครับ มีประมาณ100ใบเหมือนกันเลยนะครับ โอเค20 รอบนะคุณผู้ชม ก็เรามาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าห้องผมไม่ได้เก็บเสียงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชม ช่วยบอกผมทีว่าผมไม่ได้ฝันไป ช่วยบอกผมที ช่วยบอกผมทีว่าผมไม่ได้ฝันไป ผมพูดไม่ออกผมพูดไม่ออก ผมพูดไม่ออก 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 ผมพูดไม่ออกจริงๆผมพูดไม่ออก ผมพูดไม่ออกคุณผู้ชม เฮ้ย ผมจะเปิดล่าตามมาโยมิหรือเปล่าเนี่ย จะเปิดตามล่าดีไหมวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอขอบคุณ GM แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าเฮ้ยแต่ว่าผม โยมิมันก็ต้องการแต่ว่าคือผมก็มีมูลเรียงอยู่แล้วแต่ว่านะมันก็อยากได้นะ แต่ก็ผมน่าจะใช้ดวงหมดแล้ว แต่ว่านะ โยมิมันก็เป็นตัววับอมตะที่ดีมากๆแล้วก็มาเหลืออีก95ใบ ถ้าเกิดว่าผมสุ่มมันก็มีโอกาสได้แต่ว่ามันก็มีดวงเกลืออยู่ซึ่งผมก็มีดวงเกลือ คือผมก็อยากจะสุ่มแต่มันก็มีลังเลเดี๋ยวผมขอคิดก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมมีตัวว่าต่างก็คือมูนูริยางใช่ไหม คืออยากได้โยมิมาขโมยกับคนที่พนันชิป แต่ว่าคือมันโอกาสออกมันยากมาก เปิดไว้รอโคลโบดีกว่าไหมเพราะว่าผมก็ไม่มีรูบี้ในการสุ่มแล้ว โอเคผมตัดสินใจแล้วครับว่า เดี๋ยวอย่าพึ่งผมจะทำยังไงดีวะ <laughs> โอ้ขอเดี๋ยวขอคิดก่อนนะอ่ะลองสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะอันนี้คือรอบนี้นะมันเป็นรอบตัดสินว่าถ้าเกิดว่าได้8ดาวอันต้าผมจะสุ่มต่ออ่ะ แค่นั้นแหละถ้าเกิดว่าผมได้8ดาวอันต้าผมจะสุ่มต่อไม่ว่าเป็นตัวไหนนะประมาณนั้นครับ โอเคไม่ได้นะครับผมโอเคผมพอแล้วนะครับผมไม่สุ่มต่อดีกว่าเพราะว่าดวงผมน่าจะหมดแล้วคุณผู้ชมผมเพิ่งเคยเปิดได้โคนี่พนันชิปด้วย5ตัวแล้วก็เป็นครั้งแรกเฮ้ยไอดีสลาบนป๊อปดวงนี่หว่า <laughs> ในที่สุดมันก็มีโคนี่พนันชิปใช้สักทีคุณผู้ชมครับบอกไว้เลยว่าผมจับปั้น hyper max แน่นอนคุณผู้ชมรอดูได้เลยผมไม่เคยได้โคนี่พนันชิปผมไม่เคยเปิดได้เลยนะครับตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะและเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดได้ บอกเลยผมจับปั้น max แน่นอนเป็นตัวที่ผมหามานานมากแล้วผมก็ไม่เคยใช้นะครับคือมันแบบ skill มันดีมากครับบอกเลย เดี๋ยวนะผมมีขโมยตัดแร่ประมาณแค่เท่าไหร่อ่ะผมมีขโมยตัดแร่1 2 3สินะ4ตัวคือผมก็อยากได้บราวโยมิครับแต่ว่ามันดวงผมน่าจะหมดแล้วดวงผมน่าจะไม่มีแล้วครับผมบอกว่าเลยผมจะไม่สุ่มดีกว่าผมค่อยไปสุ่มในนี่ครับกบแดงมีอยู่25ตัวนะครับใช้ไปแค่4ตัวจากเดิม29เหลือ25นะครับ นี่ ก็นั่นแหละครับก็อยากจะได้แต่ว่ามันผมรอดีกว่าผมว่าผมไปสุ่ม collabo ดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยเอาโยมิก็ได้นะครับเผื่อมันเอามาขายอีกนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มันมีผมก็ใช้ดีกว่าผมใช้รูเดียสดีกว่านะครับผมว่าผมใช้รูเดียสแทนลิงครัชก็จะโอเคอยู่นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมมาต่อดีกว่านะครับพอดีว่าเสียงรบกวนมันดังมากก็เลยต้องตัดออกนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเสียงรบกวนมันดังมากอีกผมก็คงต้องตัดออกนะครับผมไม่เป็นไรนะครับไม่มีเกียร์ใส่ให้มันด้วยนะครับผมขอใส่เกียร์ธรรมดาธรรมดา basic แล้วกันนะครับคือผมก็อยากจะใช้อันนี้อยู่ใช้ดีๆแต่ว่า ไม่เป็นไรผมเน้น ระยะเวลาดีกว่านะครับแล้วก็ เอาโล่มาโล่เนี่ยโอเคยังดีที่มีโล่อันนึงอยู่ที่ใช้ได้นะครับโอเคครับ ผมจะใช้เป็นไม้ทางแห่งเกียรติยศนะครับโล่แห่งการปกป้องนะครับและก็กระเป๋านะครับผมเฮ้ยมันมาว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยดวงผมมาจริงๆคุณผู้ชมอย่าย่อท้อนะบางครั้งมันก็ทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เราก็ต้องสุ่มต่อไปนะครับเราจะได้แบบว่าสาสางนะครับ ก็นี่แหละครับเกม LINE Rangers นะครับความสนุกของมันก็อยู่นี่แหละนะครับผมโอเคผมน่าจะอัพศักยภาพเป็นอัตราความแม่นยำทักษะนะครับผม แต่ขอเก็บไว้ก่อนผมขอเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวขอมาเล่น PVP ดีกว่าไม่เคยจับผมไม่เคยจับโคนี่พนันชิปเลยนะครับไม่เคยจับเลยด้วยซ้ำนะครับผมไม่เคยจริงๆไม่เคยจับตัวนี้เล่นเลยนะครับ ตั้งแต่มาเล่นเกมนี้ผมก็ไม่เคยจับเลยอ่ะไอตัวเนี้ยนะครับผมเอาตัวไหนออกดีวะ เห็ดออกแล้วกันนะครับผมเอาเห็ดออกเพราะว่าผมมีโคนี่ตู้สล็อตนะครับโคนี่พนันชิปในการป่วนทีมอยู่แล้วนะครับผมโอเค มา ไอ้ทีนี้ก็ขาดแค่ตัวบินนะตัวกันบินก็ได้แล้วนะครับผมมา ขอดูหน่อยขอดูหน่อยคนนี้พลันชีฟคนนี้พลันชีฟเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้ยแต่ว่าคนนี้พลันชีฟรู้สึกว่ามันจะมี buff อยู่นะมัน skill อันนี้มันจะเป็นอยู่ skill ที่2ใช่ไหมที่มันเป็นแบบว่าตู้สล็อตอะนะครับผมอัญเชิญมานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ มันไม่ได้อยู่ skill ที่1อะ <laughs> ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผมนะครับผม <laughs> ก็ต้องอัดไปนะเพราะว่าผมจะไม่ค่อยมีเวลาอัดคือแบบงานมันเยอะมากนะครับผมโอเค จบไวมากครับคุณผู้ชมเปิดกาชาไวมากอ่ะคือ5ตั๋วมาเลยอ่ะคือ5ตั๋วจริงๆนะ5ตั๋วแบบ5ตั๋วจริงๆอ่ะผมไม่เคยดวงดีขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย คือแบบมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับโอ้โห สุดคำจะบรรยายเลยสุดคำจะบรรยายจริงๆซึ่งผมคือตกใจมาก เฮ้ย รอดูได้เลยคุณผู้ชมรอดูได้เลยว่าผมจะจับปั้น max hyper แน่นอนครับผมโคนี่พลันชิปนะครับรอดูได้เลย บอกเลยว่าไอดีนี้คือแบบสวยมากนะครับ <laughs> มีโคนี่พลันชิป max นะครับผมมี combo ตัดแร่นะครับ combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว1ตัวนะครับผมตัวป่วนนะครับตัวกันบินขาดแค่ตัวบินแค่นั้นเองตัวบินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับผมเดี๋ยวค่อยสุ่มไปหาเดี๋ยวค่อยสุ่มหาเอาแล้วกันอุ้ยวอตจระเข้คือแบบ OP มากนะครับโอเค มา คูณ2มาเลยดีกว่านะครับผมโอ้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะที่รับชมคลิปมาตลอดนะครับผมก็คุณผู้ชมน่าจะรู้นะว่าไอดีนี้เนี่ยมันเป็นไอดีที่แบบผมเล่นมานานมากนะครับผมไอดีแรกๆต้องขออภัยที่หน้าจอมันเหมือนกับคลิปเมื่อกี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นไอดีที่ผมเล่นมาแรกๆเลยแล้วก็ตั้งใจจะปั้นเองกับมือเป็นไอดีแรกนะครับแล้วมันก็เป็นไอดี buff ดวงอยู่นะ buff ดวงจริงๆนะครับคุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นนะว่าผ่านโคโบไหนเนี่ยเกิดใช้ในวินิเทมเนี่ยผมสุ่มได้ลูเดียสนะแล้วก็ พิกอัพเนี่ยผมได้คลัชแสงนะครับแล้วก็ ภาพท่านมือเนี่ยก็เป็นคนที่ตู้สล็อตนะครับแล้วก็ตัว เพิ่มโอกาสตัวการบินกับตัวโคนี่หมากรุกครับผมได้อัศวินหมากรุกเว้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมคือแบบมัน buff ดวงจริงๆอ่ะ buff ดวงแบบผมไม่รู้ว่ามันจะ buff ดวงยังไงแล้วอ่ะนะครับผม โอเค ผมจะต้องปั้นโคนี่ตู้สล็อต max แน่นอนนะครับ ในเมื่อผมพูดไปแล้วผมจะไม่กลับคำนะครับก็บอกไปแล้วต้นคลิปนะว่าถ้าเกิดว่าผมได้โคนี่พลันชิปเนี่ยผมจะจับปั้น hyper max แน่นอนนะผมจะไม่คืนคำนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้ได้ยาวๆครับเป็นตัวป่วนที่ดีมากๆผมชอบ skill มันมากครับเพราะว่ามันมี buff อัตราความแม่นยำทักษะและก็มี อัญเชิญตู้สล็อตนะครับผมกันพายุแล้วก็ stun นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอุ้ยเดี๋ยว คือผมขอโทษด้วยที่ผมพูดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆหลายคำมากนะครับคือตื่นเต้นมากๆหลายคำละมันเป็นโอ้หลายครั้งแหละคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ มันหมดสติไปคือผมเสียสมาธิเพราะว่าเสียงรบกวนด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะ โอเคครับผมมา ไอ้นี้ก็คงจะต้องเติบโตไปอีกก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งเลยแหละผมว่าผมจะต้องเล่นไอ้นี้ไปยาวๆแน่นอนอาจจะเติมก็ได้นะเพราะว่าคือผมแบบว่าชอบไอดีนี้มันมีโคลบสลามที่ผมชอบนะครับไอดีเกลือก็ยังคงเติมต่อไปแต่คงจะแบ่งเปิด ละมั้งผมไม่รู้ว่าผมหรือว่าผมอาจจะต้องขายไอดีไหนไปก็ไม่รู้นะรอดูอนาคตนะครับถ้าใครสนใจที่จะซื้อเนี่ยผมก็อาจจะขายในอนาคตนะครับคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับผม โอเค โอเค โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคมา let's go ครับผม ก็เป็นข่าวดีมากเดี๋ยวผมมาจัดสร้างกิลด์สาขาที่2นะครับอันนี้ก็ผมพูดหลายคลิปแล้วยังไม่ได้ทำคลิปมาเลยนะครับยังไม่ได้ทำคลิปประกาศเลยอาจจะเอา ID ไหนนี่แหละที่เป็นหัวหน้ากิลด์นะครับแล้วก็เอาไปสร้างนะครับ โอเค โหถ้าเกิดว่า ID นี้มีอริตกินะจะบอกเลยไว้เลยว่ามันสุดยอดมาก ก็อยากจะได้โยมิอยู่แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะหมดดวงแล้วอ่ะผมน่าจะไปสุ่มโคโลโบดีกว่าครับ หรืออาจจะเป็นคลิปอื่นๆก็ได้แต่ผมคิดว่าผมน่าจะหมดดวงแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนซาโยนาระบ๊ายบายครับผม